สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ และในสัปดาห์นี้คุณครูจะมีกิจกรรมกลางแจ้ง ชื่อกิจกรรมว่ากระต่ายขาเดียวมาให้เด็กๆ ได้ร่วมกันทำกิจกรรมและร่วมสนุกไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เดี๋ยวเรามาอบอุ่นร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับในการทำกิจกรรมในวันนี้กันก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะท่ายืดตัวค่ะห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าท่าที่สองหมุนหัวไหล่ไปข้างหน้าห้าครั้งและข้างหลังห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปค่ะท่าที่สามนะคะท่าหมุนเอวไปทางซ้ายห้าครั้งทางขวาห้าครั้งค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะและเมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกระต่ายขาเดียวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมกลางแจ้งมาให้เด็กได้เล่นกันค่ะ ก็คือการกระโดดขาเดียวไปข้างหน้านั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะคุณครูจะสมมุติตัวเองเป็นกระต่าย แล้วก็กระโดดไปหยิบแครอทนะคะ ส่วนเด็กๆอยากจะเป็นสัตว์อะไรก็ได้ค่ะ แต่เรามีข้อตกลงกันนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องกระโดดเพียงขาเดียวเท่านั้น เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลย
วันนี้คุณครูจะมาเป็นกระต่ายกระโดดไปเอาแครอทกันนะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงกันบ้างนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเกมกระต่ายขาเดียวสนุกไหมคะ ถ้าสนุกเด็กๆอย่าลืมไปชวนผู้ปกครองและเพื่อนๆมาร่วมมาทำกิจกรรมเกมกระต่ายขาเดียวด้วยกันนะคะ และเด็กๆอย่าลืมอัดวิดีโอในการเล่นเกมกระต่ายขาเดียวมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย